อ่าสวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว
สวัสดี <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปไปไหนนะ
เชียงใหม่ครับ
อ่า แต่หมายแรกที่เราจะไปก็คือลำพูน
เดี๋ยวไปลำพูนก่อน แล้วเดี๋ยว
ไปอาบ ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน
ใช่
ก็ใช้เวลาขับรถประมาณ
สิบสอง
สิบชั่วโมงสิบชั่วโมง
สิบ สิบชั่วโมง
ห้าชั่วโมงแรกนนท์เป็นคนขับครับ
ใช่ แล้วเดี๋ยว น้าจะขับ ช่วงหลัง
โอเค
แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆว่าเป็นไง ไป
ไปกันเลย
น่าจะ
อ่านี้ตอนนี้อยู่
แต่ดูไม่ออกแล้วนะ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะนนท์
อ่า อยู่ปั๊มปตท
ชัยโย
ชัยโย อ่างทอง
อ่างทอง
ใช่ปะอ่างทอง
ใช่
ผมรับก็แวะกินข้าวก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อนี่ ขาหมู ขาหมูขาหมูหมดเลย อร่อยปะคิวกินไปแล้ว
อร่อย
ได้อยู่เนาะ
ก็ราคา
เนาะ
ราคาไม่แพงมาก โอเค
แปดสิบ
ไม่อันนี้สั่งหมูกรอบด้วยไง อันนี้ธรรมดาก็หกสิบห้า
เออ หกสิบใช่
เรื่องธรรมดาหรอ
ราคาปกติ
ใช่
ราคาห้างทั่วไป
ราคาตัวเล็กก็พี่ไม่ได้กินพิเศษหรอ
โอเคเดี๋ยวจัดการก่อน แล้วเดี๋ยวไปกันต่อ
โอเค
ไป
สั่งที่
แก้มได้ปะ อ๋อ
ไม่ใช่
เหมือนลูกชิ้นเลย
กูว่า
คือเงียบจัง เปิดกล้องมันเงียบเหรอ
มันตั้งใจกินข้าว
จะอ้าปากขนาดนั้นเลย
ไป กินแล้ว ไปต่อดีกว่า ไป
ก็ได้ขนมมากิน โกโก้
โกโก้
ฉันหนาวขาวอ่ะ อร่อยนะลองกินดู
คิดว่าท้องของเธอมา
สวัสดีค่ะ day สองนะคะ วันนี้เออเมื่อคืนเราไปนอนที่บ้าน พี่นนท์มาที่ลำพูน แล้วเราก็จะไป กินข้าวที่ใต้ถุนบ้านแล้วก็ขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นที่ม่อนแจ่มเนาะ
ใช่วันนี้
ใช่
แค่นี้เหรอ มีมีแค่นี้ใช่ปะวันนี้
เออเดี๋ยวมีอีก
แล้วก็ไปกิน
ก็เดี๋ยว
<coughs> หากินข้าว
อ๋อ
หากินข้าวที่ม่อนแจ่มแล้วก็ไปเชียงดาวคาเฟ่
คาเฟ่
สักหนึ่ง
อืม อืม
แล้วก็ไปเล่นในเนี่ย ที่มัน
เครื่องเล่น
ที่ที่มันต้องเจ็บตูดอ่ะ
เดินอ๋อ เฟอร์มูล่ามู
ใช่ Formula นะคะ เดี๋ยวไปเจอกัน บ๊ายบาย
ถ่ายไหม
ก็เดี๋ยวค่อยไปตัด
ไม่เอา ถ่ายไหม
ก็ไปตัดหัวคลิปเอา
เหนื่อยไหมนะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ม่อนแจ่ม ไม่ได้ไปแวะกินข้าวแล้ว เพราะว่าต้องรีบขึ้นมาก่อน
วันนี้เราออกสายผิดแผนไปนิดนึง
ใช่
เพราะว่าตื่นสาย
ใช่เปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนคนขับไปแล้วสามคน
อยากนอนมากกว่าไปเที่ยว
ก็เดี๋ยวให้ดูไปอ่ะ
ทางนี้
เราไปดูข้างในกันนะคะ
อืม ยิ่งมีที่พักคนชราอยู่ สูงเหมือนกันนะ
จริง
นี่เดินไปไหนนะนี่เดินไปไหน
เดินขึ้นไปข้างบน
อ๋อ เดินขึ้นไปทำอะไรนะ
ไม่รู้
เอา พรุ่งนี้ถึงกูว่า
ตอนนี้เดินถอยหลังขึ้นนะคะ
วิธีการเดินไม่ให้เหนื่อยคือต้องเดินเหมือน
สวดมนต์ไปด้วย นะโมอนีโท
เดินเบียร์ขึ้นกำเนิด
กำลังเล่นเลย กำลังเฮ้ย เล่นเออ กำลังนั่ง เหมือนเด็กอะ มันกู สองห้าบาทอยู่สุดที นี่เราเดินขึ้นมาทำอะไรนะ โถไอ้เหี้ย อยู่ไหน
ร้านอยู่ไหนห้องน้ำอ่ะ
ไม่รู้
ในร้านน่าจะมีมีมันมีมันมีอยู่
โอ้ทางที่เราเดินขึ้นมา ชันมาก เหนื่อยมาก อันนี้คือ ฟอร์มูล่ามงนะคะม่อนแจ่ม เจ็บตูดแน่ๆเลยอ่ะ
จริง
นี่บริการห้องน้ำห้าบาท
เออขอห้าบาทเลยนนท์
เรามาแวะกินกาแฟก่อนเติมพลังก่อนจะไปเล่นเครื่องเล่นกัน เราไปสั่งกาแฟดีกว่า
อยู่ไหนคาเฟ่เลย
คาเฟ่อมอนจีเฮ้ย
อยู่
ไม่ใช่
อยู่ตอนนี้อยู่คาเฟ่อะไรนะ
กาแฟธรรมดา
อ๋อเหรอ แต่วิวสวยดี
ร้านกาแฟบน ม่อนแจ่ม
ใช่ ตอนนี้กี่โมงละ สิบเอ็ดโมงสามสิบสาม เดี๋ยวดูกี่องศาคิดว่ากี่องศา
ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
นี่ว่ายี่สิบสามอ่ะ เดี๋ยวดู ตอนนี้
อืมยี่สิบแปด ใกล้เคียง
ยี่สิบแปด
เพราะว่าอาจจะอยู่ด้านบนภูเขา มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะ
ใช่ ใช่แต่ไม่ร้อนนะ
ร้อนอยู่
เดี๋ยวเรากาแฟมากินกาแฟกันไป
จริง
อืม
อ่านนว่านะ
มอคค่า ใครสั่ง
ของฉัน
หอมกลิ่นคาเฟ่ ไม่สั่งหรอคิว
นาจะพูดเสียงดัง
อยู่ค่ะ นี่สรุป อันนี้คาปูชิโน่ อันนี้ มอคค่า
แล้วเรามาชิมกัน
คิวคิวเธอเรายังไม่ได้
ไปถ่ายรูปให้เราหน่อย จะนั่งให้ทำตัวไม่มีประโยชน์
อืม
คือคือ
ดี
เหรอ
อืม
ผมลองก่อน
ย้อนนะเธอเธอ ไม่ถ้าเธอเอาหน้าออกแสงอะมันไม่ย้อน
แต่ในไอจีมันยี่สิบสององศา
ใครจะตรง
อืมเข้มข้นมาก
ได้หนึ่งสอง
ขอชิมหน่อยได้ไหม
ประมาณนี้ หรือว่าจะเอาตรงตัว
อืมทำไมขับบัวอร่อยกว่า
เข้มเข้มข้น
แลกกันไหม เรายังกินไม่หมดเลย
ฉันมองไม่เห็นนะอันนี้ ไม่เห็นไม่เห็นเลยไม่เห็น
คือไม่ใส่น้ำตาลก็อร่อยมากอะกาแฟที่นี่
หนึ่งสอง
เลิศ
ไม่เธอดูการ์ตูน
ดูวิวดูวิว สวยมาก
หนึ่งสอง
คือปกติอะกินกาแฟต้องใส่น้ำตาลนะตัวอะ แต่อันนี้อร่อยคือไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย ไม่เขานี่ <laughs> ยังไม่ได้แกะนะคะทุกคน จริงจะบอกว่ากาแฟอร่อยเวอร์ อืม อืม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องเล่นกันดีกว่า ไป
อ่ะกินกาแฟแล้วแล้วเดี๋ยว ไปสวนดอกไม้ผม ไม่ค่อยรู้แผนนะไม่ได้อ่าน
น้าน้ามาอยู่ข้างคิวหน่อยเอาไปเตยแฟนงง
นี่
เมื่อกี้ฉันเห็นมีคนใส่สตอรี่นะ
ร้อนเหมือนกันนะ เอ้ยไม่ร้อนแต่แดดแรง
ฉันเลยจะขึ้น story ที่มีกู
อากาศเย็นสบายครับแต่แดดแรง นี่
ขีชานะ
ส่วนดอกไม้ คนละ
สามสิบบาท
สวยอยู่นะมีจุดถ่ายรูปด้วยดู เออลืมบอกวันนี้เรามากันวัน
จัน
วันจันทร์
คนเยอะอยู่
คนก็ยังเยอะอยู่นะแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่สองของปีใหม่คนก็ยังเยอะอยู่ ไม่อยากจะคิดถ้ามาตอนปีใหม่จะเป็นยังไง
นั่นแหละมันต้องอย่างนั้นแหละเตย
อยากไปถ่ายตรงมือ โหถ่ายไหมตรงมือ
กลัว
ต้องต่อ ต่อคิว
เราจะมีไปเก็บสตรอเบอรี่บ้างไหม
เขาห้ามเก็บปรับลูกละร้อย
หมายถึงว่านี่ไง ที่อื่น
นี่
วิวดีมากทุกคน อากาศดีด้วย
ร้อนไหม
เจ็บจัง
เออตกตา อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่เตย
อยู่อะไรนะ อะไรนะ
ยังอยู่ม่อนแจ่มอยู่เมื่อกี้เมื่อกี้มาถ่ายเรามาถ่ายอะไรกันนะ
เออ
ถ่ายรูปที่สวนดอกไม้ที่ดอยม่อนแจ่ม
ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
แล้วก็ตรงนี้มันเป็น signature เนาะเป็นป้ายอ่ะ
Signature นะ
เป็นป้ายที่พักมีทุกที่เลย
ใช่
อันอันตรายนะ
ถ้ามาต้องมา
แต่อันตรายต้อง
อย่าอย่าถ่าย
ต้องระวัง แนะนำอย่าถ่ายแต่ถ้ามีจังหวะก็ถ่ายสวย
มาเร็วไปเดี๋ยวมันเข้า
อะไรวะ Jungle Coaster เล่นอย่างเดียวแล้วก็
จบคิวมาคิวก็เล่นแค่อย่างเดียว
ไปกินข้าวหิว ไหนเคยเล่นแล้วเหรอ
หิวมาก
หลายรอบแล้ว
อ้าว
สมัยก่อนคนต่อคิวเยอะมากเลยนะ
ยาวไปถึงนู่นเลยข้างบนม่อนแจ่ม
เฮ้อนู่นยาวไปถึงเชียงใหม่
เชียงใหม่
ตัวเมือง
ต้องคนละคันนะ
มาคนละคันเหรอหรือว่า
คนละคัน
มันนั่งสองได้แต่ไม่ถูกต้องคนละคัน
อ๋อโอเค คนละคันเดี๋ยวต่อคิวก่อน เดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวถ่าย แล้วไปแล้วไปแล้วดันไปข้างหน้าเพิ่มความเร็ว ถอยหลังเบรก ไป ดันตลอดทาง ต้องรอให้คันหน้าไปก่อน อ๋อต้องดันไปโอ้โหผมไม่รู้ อ๋อ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห โล่งๆเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้ my god อ่า โอ้ยโอ้โห อ่า โอ้ย อ๋อลดความเร็วลดความเร็ว เสี่ยวดีเหมือนกันนะ ค่อยๆไป อ๋อมันมีระยะห่าง โอเคก็จบแล้ว เฮ้ยผมว่าสนุกดีนะสนุกดี ใครไม่มาใครต้องมาลองต้องมาลองสนุกดีครับ
ตัวเองถ่ายฉันไว้ให้หน่อย
ไหนดูรูป มีรูปด้วย
นะดิ
ทำไม เฮ้ย
กลับยังไงอ่ะ
ของฉันอยู่นี่ท่านเลื่อนเลื่อนขึ้นหน่อย เลื่อนขึ้นเลื่อนไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ขวาขวาบนขวาบนอ่ะเออเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น
อ๋อรูปรูปมันรันรูปรูปมันรัน
รูปไม่ได้ไม่ได้รูปไม่ได้เลย
เลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลง
รูปมันรันตลอด
เลื่อนลงเลื่อนลง
นี่นี่นี่ ไปไหนแล้ววะ
นี่
น้องคิว อ่ามา ร้านอะไรวะ คิมริมน้ำ เดี๋ยวผมพาบรรยากาศให้ดู ไปพี่คิวกินข้าวกันดีฝาก ลุงตะวัน ไปไปไป ตลกเหรอ ตกปลาได้ปะ จริงเหรอผมเชื่อเนี่ย สวยมากเลยนะครับ
พี่พี่เขียนก่อนนะสั่งฉันย่างหนึ่ง แต่อะไรไส้หวาน
เลิศ เอาไส้ด้วย แล้วก็เอา
ไหนอ่ะ
นะขาออก
กะเพราหมูกรอบไม่มีขอโทษขอโทษ
เมนู
หยุดบูลลี่มาได้ปะ เคยไส้หวานอยู่ไหน
ขอโทษขอโทษ
โอเคเดี๋ยวสั่งก่อน นี่ อืม เดี๋ยวรออีกสามอย่างโอ้ยผู้โดยสารร่วง ดีอะ แจ๋วดิ อืม อืม อ๋อมีตับด้วย ตับเหรอ
ใช่
สั่งแต่ที่นาชอบมา
น้ำมันตับหวาน
ทำไมสั่งตับ
ก็นาชอบกินใช่ไหม
ครบยัง
ครบแล้ว
ครบแล้วไปกิน
ตรงกลางนะ
อันนี้อะไรอ่ะ หล้นเหรอ
นาเปิดกล้องตอนกินไปด้วยใช่ไหม
อืม
เตยถ้วยมาลูก
ยังไม่ฝันเลยพี่
คืนนี้ไปฝันก่อน
นอนถ้วยนอนอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่า
เอาเอานี่ผมเตย
นอนดีสิบเอ็ด
โอนไปเท่าไหร่ครับ
เอาถ้วยอีกอันหนึ่งมาหน่อย
อันนี้อันนี้สองใบสองร้อยครับ เอออะไรนะ
โอนได้ไหมได้ครับผม
ต้องคนดวงดี
โอนเลขบัญชีครับ อิ่มแล้วเดี๋ยวไป เชียงดาวต่อ อร่อยปะ หน้าหน้าหน้ามันไม่จริงจังอีกอะ หน้ามันไม่จริงใจอะอร่อยปะ
อร่อย
นะ โอเคไปเชียงดาว
ตอนนี้เรากำลังไปเชียงดาวนะครับ ก็นอนไปเต็มอิ่มแล้ว เดี๋ยวดูวิวข้างทางกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าเขต ของอุทยานเนาะแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ก็มาเสียค่าบริการก่อนนะครับ ก่อนจะถึงหมู่บ้าน
มากี่ท่านครับ
อ่าสี่ครับ
คนละสามสิบบาทรถยนต์คันละหกสิบบาท ร้อยแปดสิบบาทครับ
ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าเขต ของอุทยานเนาะแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร อันนี้นะ ก็จะเป็น ค่าบริการนะครับของ ค่าผ่านทาง เข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนะครับ คนละสามสิบบาท นี่สวยมาก ดูดิ
นี่เรามาถึงที่พักกันแล้ว
เพิ่งจอดรถบ้านสายหมอก เดี๋ยวไปดูที่พักกันว่าเป็นไง
อินฟลูเอนเซอร์นะ
อืม
อืม เนี่ย
เราพักตรงโน้น เราพักตรงโน้น
มีไฟใส่ตรงนี้
ข้าวเย็น ของ ของที่พัก มี อะไรไข่เจียว ก็อะไรนะ
ผัดหมูกับกะหล่ำปลี
อืม
ต้มจืดหมูสับเต้าหู้
อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำพริกอะไรอ่ะ
ก็
พริกพริก
จะอร่อย
กินข้าวกัน